ผมเคยเบิ่ง
นี่เป็นหลวงพ่อหน้างานเพิ่น
โอ้ย
งานเพิ่นนี่ล่ะพ่อใหญ่แหลม
ไฟแหน่อย่าหวีเปิดไฟแหน่
ไปไหนจะมีงงนะ
งานหลวงพ่อเนี่ยเพิ่นเป็นพระครูรังสีรัตนาธรสัมปยุต
อยู่ดีมีแห้งเนาะ
มันก็ได้จากจากจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้
โอ้ยเบิ่งแต่ดนๆพุ่นละ เท่าไหร่แล้วอายุเย็น
ทำเลขออกก่อนก่อน
อันนี้บ่ว่า ได้บ่ซื้อเลขจักเทื่อแล้วบ่จัก
นี่ยังสีหน้างาม
นั่นนี่นั่นนี่ได้ได้ได้เดี๋ยวนี้
เออนี่เนาะ
เอาอยู่บ่
เออ
โอ
นี่นี่ยามใหม่ยามใหม่
้
ให้ก่อนเก่าอยู่
ไอ้ก่อนเก่าอยู่อุ้ยงามก่อนเก่าเลยครับ
เออเดี๋ยวผมไปซื้อตัว้นี้
โอ แต่กี้ก็งามอยู่นี่
โอ้ยตะกี้ก็งามอยู่
งามอยู่ยังงามอยู่
ไปจูนค่อยดูมันก็เลย
โอ้ โอ้ย
มือถือเนาะ โอ้ โอ้ไม้บุญนี่
อืม
ไม่อย่างนี้ได้ครับ
งามไหม
ดูดูดู
แสดงน้ำเขาเบิดคืนนี่บ่คู่มื้อนี่
หมอเขาเนี่ย เล่นตลกแล้วล่ะก็ จักสามสิบนาที ก็ออกมา
อืม
หาน้ำบอดโจหาน้ำมือก็บ่อยากออกก็บ่ออก คันมีดารารับเชิญ ก็บ่ออก
นะอยู่
คันบ่มีผู้ใดก็ออกไป
อยู่น้ำลูกน้ำหลานนี่ซั่นล่ะ
ดูดูเด้ๆพอได้ เก้าบาทสิบบาท
อืม
เดี๋ยวนี้ตีบ่ได้แล้วว่าเพลเพลอุ้งยิงเบิดภาษาหน้าเวที
เออ
<laughs> นี่แหละมัน
นอนบ่นอนหรือยังนอนพักผ่อนหรือยัง
ผมนอนมาตลอดเลย
โอ้นอนมาตลอดบ่เดี๋ยวบ่หิวนอนบ่
นอนนอน เมื่อคืนนี่ก็ บ่ออกบ่ออกไปหาบอดโจ
อืม
ตลกเศร้าแล้วก็
เอาฟังพี่เด้อเอาฟัง
ตลกเศร้าแล้วก็นอนเลย เขา เนี่ยว่าโคกไปเตย
คนคือสิหลายแห่งเนาะคุมื้อนี้เนาะ แต่ละงานแต่ละงาน
โอ้ยอยู่ศรีสะเกษมันที่กันกันไหม เขาเบิ่งดู
อยู่นี่เขาก็มาเทื่อแรกเลยนี่
เออ
อำเภอศรีเมืองใหม่
หลายดอกมาแรงแน่นอนเลย
สมัยอยู่อั่น
เปิดไม่ได้เลย
สมัยก่อนเคยมาบ่ ตั้งแต่สมัยอยู่พู้นที่เสียงที่เสียงอีสานเคย
จังว่า
มาอำเภอครับคนมาอำเภอ
มาบ่ศรีเมืองใหม่ มาอำเภอแหม
แม่นมามา
มาวัดนี่บ่ได้มาบ่ครับ
บ่มาบ่ได้มาบ่ได้บ่เคยจ้างหมอลำจักเทื่อ
มาอำเภอครับ
จ้างคณะเจ้าน่ะเป็นคณะแรก
โอ้
เออปกติบ่จ้างหมอลำ
โอ้ฮู้จักอยู่ที่ว่าผู้ขาอยู่เนี่ย
ฮะ
ว่าผู้ขาอยู่ซะหน่อย
จัก
ฮู้จักอยู่บ่
เออ
อยู่พศห้าสิบเก้า มาอยู่เรียน
เปลี่ยนทีเนาะผม
เออข้าวอยู่ เออข้าวเดียวเลย
ไอ้อีสานก็จะยังดำอยู่นี่เฮ้ยคือคือคือเป็นสับ
บ่เศร้าแล้ว
เขาเจ้าก็ไปเรื่อยๆนะ
บอกผู้เฒ่าโอ้เป็นเสียงแซนอยู่ใหม่มีแต่วัยรุ่น
เพิ่นก็ไปอยู่
มีแต่วัยรุ่นมาหลาย
ไปเรื่อยๆของไผของมันละ
แต่วัยรุ่น
โอ้ย
เจนนี่ไปเจนใหม่เพิ่นก็มา
มีแต่หน้าใหม่ๆ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เวทีก็เฮ็ดใหม่
มีหยังดอกเห็นหน้าพ่อใหญ่ซื่อๆเห็นแต่โดนๆพุ่น
เออ
เอ้าเป็นของดีเอ้าบ่ได้ค่าเขานมเด้อ
น่ะ
น่าโอ้ยใจดีได้
เออ
ตู้เข้าไปตู้เข้าไป
ประธาน
มาหาพระมีแต่เงินใบเศร้าเด้มาหาพระ
ฮะ
มาหาพระมีแต่เงินใบเศร้าเด้
หมอลำเหมือนละ
เออมีเงินร้อยเงินพันคือหมู่เด้
โอ้สาธุโอ้ยบุญคน
เอ อเออ ดีมีแห้ง อ่าอยู่ดีมีแห้ง
จำเลื่อนจำเลื่อน
วัน วันนั้นส่วน
อย่าลืมเรื่องค่าผ้าบ้านนี่
ไอ้เดียว
ฉลองพัดยศบ่ติ
แม่นเราขับรถ
ต้องแบ่งสามส่วน
อ้าวอ้าวอ้าวสาธุ
แบ่งสามส่วน
คนหนุนทรงเป็นแต่บุญตัวละ
เออ
แบ่งสามส่วนแหละเนาะ
ไว้พ่อนี่คนไหนว่าจะแค่ซื้อเพิ่นให้มือแดงว่า
บ่ เอาบัตรคอนเสิร์ตมาให้พ่อใหญ่เซ็นให้สิเก็บไว้นี่
น่า
เอาใบหนึ่ง
อืม
โอ้
นั่นยามก็ได้ไม่บัตร
ยามก็ได้ไหม
แค่ตัวใหญ่หน่อยให้มือแรกมือแรกจะไปบอกเส้นเวที
ปัจจัยก็ได้วันนี้
เอา
เออเอากระดาษไปแล้วเนี่ยกระดาษเปล่าเออบ้านไหนเรา
เอาบัตรเลยเซ็นใส่บัตรเลยเก็บไว้อ่า
บ่เขียนซื้อบ่สิเขียนซื้อบ่ทานให้เราให้เราไปบอกเวที
เออแม่นแม่นแม่น
บ่เขียน
เด้นี่
แม่นแม่น
บ่เขียนก็ได้บ่ยังดอก
เขียนกันอะไรดอก
โอ้พันเราสิจำบ่ได้ที่
จำได้เป็นหยัง
นะพ่อใหญ่
เส้น
เห็นให้ประธานแน่
เส้นลายเส้นแน่
ที่ระลึกที่เฮ้ยเบิ่งพ่อใหญ่แต่เป็นเด็กหน่อยพุ่นน่ะ
นั่น
น้อยๆผ่านมาสามเศร้าสามสิบปี
บ่
บ่บ่หาหาเราจะเว้าอาจารย์หาเราสิจำบ่ได้เพราะถึงเวที
แล้ว
ไว้ตรงตรงเอิ้นพ่อใหญ่แหลม
บ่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 ก็ได้พี่บ้าน
นะ
อืมบ่บ่
บ่บ่ต้อง
บ่ต้องประกาศดอกบ่ต้องประกาศดอก
บ่นอกบ่ไป เออ
อันนั้นพอดานไปสั่งน้ำปิ้นห้อง
อันนี้เป็นเป็นความ
ห้องเขาเจ้าก็โฆษณาให้อยู่ได้
นิยมส่วนตัวเพิ่นว่า
โอ้ยเราชนตัว
เป็นความนิยมส่วนตัว
โอ้ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ค้ำวงอยู่นั่นล่ะลูกนำหลาน
เออ
อืม
ดีแล้วล่ะ
เขาวางซั่นล่ะ
สู้ลูกสู้หลานไปเรื่อยๆ
ออกแน่บ่ออกแน่
ศิลปะหมอลำเฮามันไปไปไกลเด้คุมื้อ
เมื่อยกับเมื่อยกับพระคนตัวเนาะ
เออไกลถึงไว้ก็เศร้าเลย
แม่นอาจารย์เมื่อยกับพระเพิ่นบ่
แตกต่างกับสมัยก่อนนี่หลาย ไปไกลแล้ว ไม่ว่าคือว่าต้นๆของประเทศพุ่นเด้
แม่
ธรรมดาเด้
อันดับต้นๆการการแสดงศิลปะแขนงอื่นก็ก็ด้อยลงเด้คุมื้อนี้
ว่า
ถ้าหมอลำเราเข้มแข็งนี่นะ คือคุมื้อนี้นะ
เสียงอีสานยายแหลมย่างมากกับหัวแหละ
อืม
บ่ทันได้เว้าหยัง
อาจารย์สอนอยู่เมื่อหน่อย
อาจารย์สอนเราไปงาน
เพิ่นไปงานศพ
ย่างออกมาก็เรียกเสียงห้า
อุ้งยิงเพิ่นมาจังโมงพอ
คุณเรียกทุ่มสองทุ่มพุ่นล่ะ
โอ้มันถือเบ็ดเบิกแต่ผมคือเสียผ้าแล้วมาได้
เอาหมอลำก็สิรำสามทุ่มเนาะเล่นสามทุ่ม
โอ้หมอลำมันนำไปอยู่ดอก เรื่องเราจะขึ้นห้าทุ่มผมบ่จักแหละ
พอบอกเราเด้อมันผมฝากได้ว่าประธานเพิ่นอยากให้มาวัดนี่
เออเฮาก็
ผมก็หาผมเข้าไปผมก็จะเข้าไปอยู่ว่ามื้อนี้
เฮาก็อยู่ เฮาก็ อยู่
อากาศหลวงพ่อซะก่อน
เออแล้วพอจะไป
จะไปแสดง
อันนี้ พวกมันเสียง เอาของ เขาอยากสิได้อยู่เขาเลย อยู่กระเป๋าเขาหลายบาท
ห่วย
เอาหางบัตรจะมาเอาตอนไหนนี่
จะน้อยยังไงมาเรื่อง
จักสิได้บ่ได้
เอิ้นมาได้เอิ้นมาได้เอิ้นมาร่วมได้หางบัตร
เอาไปโรงเรียนก็ได้เอาไปโรงเรียน
เอาไปเอาไปเวทีลงไป
ถ้าเขาจะมาเอาอยู่เขาสิคนเขาจะมาเอาอยู่
เออต้องมีผู้รับผิดชอบเด้
คำคำ คำคำบ่คนเขาสิมาซื้อบัตรอยู่พอดี
เขาเจ้ามันก็เอา
อืม
เอาเอาไปเวทีโลด
เออ
ที่รอ
เอาไปอยู่ที่
เอากับบ่เข้าไปได้มื้อแลง
ค่ะ อ่ะ
ว่า
เดี๋ยวปลัดสอนชัยเพิ่นสิไปเบิ่งอยู่ดอก เพิ่นสิไปอั่นดูแลอำนวยการอยู่หั้นอยู่ เพิ่นบ่พลาดดอกแจ้งพุ่นล่ะเพิ่นจั่งสิกลับมา
โอ้ยมือ
แต่ไปเบิ่งอยู่บ้านนาเวงแจ้งเนาะ สอดแจ้งเนาะหมู่มาแล้วหมู่มาเบิดเนาะเหลือแต่เราผู้เดียว
แม่
อยู่ผู้เดียวบ่ครับ
เอาแม่แม่แม่
ว้ายตัวจริงนะฮะ
เอฟ ซี ตัวจริงที่สุด
อยู่เดชอุดมก็ไปพุ่นนะฮะ คันว่าสิเบิ่งน่ะ
มือมือนั้นเพิ่นย่างส่วนเฮาไปอยู่ดิ
เออ ส่วนไปวันกำลังแต่ว่ามื้อนั้นมื้อนั้นแต่บ่ค่างานสุโขก็สิไปเนาะของผู้ใหญ่บ้านทุกคำ
โอ้ที่ที่กำนันไปน่ะ
บ่รถเอารถผู้ใหญ่บ้านทุกคำไปเออบ่คงเตรียมพร้อมไว้บ่ได้มันสุมันถึง
ที่กำนันไป
อยากให้ไปเบิ่งรูปแบบเขา
สมโพธิ อืม
ร้านค้าเขาจัดจั่งใดเวทีเขาจัดจั่งใด
อืมเออ
อืม
โอ้โห ฟังแต่เสียง
บอกว่า ใช่ผม เอามานั่ง
ไปเบิ่งแต่เป็นเด็กน้อยพู้นแหล้ว
<laughs> จังหน่อย
ก็สิเหลือผู้เดียวเนาะ
เออแล้วผู้เดียวเนี่ยเมื่อนั้นเบิดเดี๋ยวมันยังจะคนบ่เซ็งเซ็งอีสาน
ยายจืดนี่ยังอยู่
มันยังทำงานอยู่ว่านี่
ยายจืดไอ้ไอ้ไอ้โกโกโซเพิ่นน่ะพ่อใหญ่ยังก่อน
ผู้นั้นก็สิอันนั้นติ
ไอ้สิเซ็งอีสานยังอยู่ดอก
พ่อใหญ่สลี
โอ้ยตาดีอยู่เนาะ
อืม
อืมบ่ได้ใส่แว่นตาอยู่
แน่นอนหลาย
โอ้ยหนูหนูเฮียงตาดีหนูเฮียงสีตา อืมคือต้องไปตาเป็นหูเหี่ยว
เสียเสียอยู่บ่
บ่หูเหี่ยว
อืมคนมีบุญ
เห็นในที่นอนมองมองนั่งก็เห็นที่มองนั่ง
คนมีบุญจั่งซั้นล่ะ
นั่นแหละ
บ่เสียก็บ่เสีย
อ้าว
มันบู
ดีแฮะ
คิดว่าเรื่องเขียนจังซั่นน่ะพ่อใหญ่
อืม
ตา
เอามานั่งพี่
เอาไปนั่งข้างบ้านมันจะถ่ายมุม
เดี๋ยวนั่งถามถ่ายรูปน้ำแน่บัดนี้
เอามา
เอายาไปนั่ครับยาไปนั่
มาพยาบาล
ฝากเข้ามาเอาเข้ามาผ่านเข้ามาน้ำกันก็ได้
มา
เออมาพยาบาลเนาะแต่หลวงพ่อใหญ่แหลมบ่ได้มาง่ายได้นี่
มันจะยามใดสิได้มาอีก
ไว้
ผู้ข้าเป็นจารย์น้อยเรียกกัน จารย์น้อยได้จารย์สองพรรษา